สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง โคกหนองนาโมเดลตอนที่ 6 นะครับ โครงการโคกหนองนาโมเดลนอกจากจะเป็นการจัดการพื้นที่ในพื้นที่ ที่เกษตรกรเข้าร่วมแล้ว ยังมีการแก้ปัญหาเรื่อง ประชาชน ได้รับภัยจาก โควิด -19 ต้องกลับภูมิลำเนาแล้วปราศจากงานรองรับ นะครับ คือตกงานนั่นเองนะครับ โครงการโคกหนองนาโมเดล ยังมีการว่าจ้างแรงงานสำหรับผู้ที่ กลับภูมิลำเนาเพราะพิษภัยเศรษฐกิจโควิด -19 เลิกว่าจ้างแรงงานนะครับ โดยมีการว่าจ้างแรงงาน บุคคลเหล่านั้นให้ทำงานในโครงการโคกหนองนาโมเดล มีรายได้ตาม ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ รายได้ขั้นต่ำก็เต็มสมบูรณ์นะครับ ทั้งนี้เพราะโครงการโคกหนองนาโมเดล เป็นการแก้ปัญหาอย่างองค์รวมนะครับในหลายมิติ มิติของเกษตรกร มิติภัยแล้ง มิติของ ราคาพืชผลเศรษฐกิจ มิติของการว่าจ้างแรงงาน มิติของการได้รับภัยโควิด -19 เหล่านี้เป็นต้นหลากหลายนะครับ ผมจึงเห็นว่าโครงการโคกหนองนาโมเดลมีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับทุกๆฝ่าย ในส่วนของภาคประชาชนทุกๆฝ่ายด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณกรมพัฒนาชุมชนนะครับ ที่ได้เข้ามาร่วมผลักดันโครงการนี้นะครับ วันนี้ผมรองศาสตราจารย์ดร.ชยพร แอคะรัจน์ สวัสดีครับ